อ่ะมาค่ะ ดูผลงานนะคะ ตามที่เราได้เรียนไปแล้ว หรือว่าได้ทำไปแล้ว เมื่อเช้านะคะ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นจาก ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็จะได้สี นี้นะคะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ หกเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเท่ากัน ชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลาเท่ากัน คือ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ส่วนชิ้นที่สี่ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เราใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมชิ้นนี้นะคะ หลังจากที่เราฟอกไปแล้วเนี่ย เวลาล้างนะคะ ผมก็จะมีอาการขาดแล้วก็เปื่อย ก็คือหายไปครึ่งหนึ่งนะคะ แต่สีผมก็จะออกมา ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะได้สีที่อ่อน กว่าทุกชิ้น ที่เราได้ทดลอง แต่สภาพเส้นผมนั้นบอกเลยนะคะว่ายับเยินมากนะคะ ใช้เวลาเท่ากันคือ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพียงแต่เราจะเปลี่ยน ก็คือให้ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่แตกต่างกัน อันนี้เก้านะคะ ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้หกนะคะ ก็จะมีความเข้มขึ้น ส่วนตัวนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือให้นักเรียนทดลอง ทำเลยนะคะ ทำดูว่า ความเข้มข้นของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มจาก สาม หก เก้า สิบสอง ที่มีอยู่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ส่วนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่สูงกว่านี้จะไม่มีวางขายนะคะ มันก็จะอยู่ในท้องตลาดตามนี้เลย เราจะเห็นได้ว่าการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ที่สูงผมก็จะ สีอ่อนลง แต่สภาพเส้นผมนั้นก็จะ เปื่อยบ้างขาดบ้าง ส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีความ สีเข้ม นะคะ อันนี้คือเราได้ทดลอง นี่คือผลงานที่ทำในวันนี้นะ